สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้แอดมินมีหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว พอดีแอดมินชอบฝันนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้าใครไม่เบื่อชอบฟังหวยฝันมาฟังแอดมินเล่าหวยฝันกันนะ วันนี้มีแค่2เรื่องค่ะ แอดมินชอบเลขนี้มากเลยพอดี มีน้องคนหนึ่งเขาฝัน น่าจะเป็น ศาลตายายนะแอดมินว่า คิดว่าใช่เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย น้องเขาก็ฝัน ว่ามีผู้ชาย แก่ ใส่ชุดขาวมาชูนิ้ว5นิ้ว แล้วก็3นิ้วเขาก็ไปซื้อ53แล้วก็ถูกงวดนี้แกก็มาอีกแต่ว่ามาทั้งตาทั้งยายเลยเดี๋ยวฟังแอดมินเล่านะคะ เริ่มกันเลยเดี๋ยวทุกคนจะรำคาญ ฝันว่ามีตากับยายใส่ชุดขาวเดินมาหาที่บ้าน เรียกหนูหนู เราก็ตอบกลับไปว่าจ้าตา ตาก็พูด บอกว่าตากับยายจะซื้อหวยกับหนู เลยตอบกลับ รู้สึก ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม กล้องนี่ จะซูมทำไม ตอบกลับไปว่าหนูไม่ได้ขายหวยจ้าตา อ๋อ ตาก็บอกว่าก็ตาจะซื้อกับหนู ก็เลยถามกลับไปว่าตากับยายได้เลขอะไรมา ยายตอบว่า477ตากับยายจะซื้อ477เราก็ตอบจะออกเหรอยาย477ตาตอบออกสิ477ถ้าออกจะบวงสรวงไหมล่ะ เราตอบกลับไปว่าบวงสรวงสิจ๊ะหนูจะซื้อให้ตานะ477หนูจะตามตากับยายตากับยายก็ยิ้มอย่างมีความสุขเลย แอดมินชอบ47อยู่แล้วแล้ววันก่อนเนี้ย มีคน ฝันว่า กุมารเด็ก ให้เลข477ที่แอดมินเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็มีคนฝันว่า นกเนี่ยจิกลอตเตอรี่มาให้ เลข977แล้วก็ มีคนฝันว่าเครื่องบินตกมีคนตาย8คน เลขเครื่องบินนะ747แล้ว47ก็มีคนฝันเยอะและแอดมินก็ชอบแล้วพอดีมาตรงกับฝันตาแล้วก็มีฝันหนึ่ง ฝันเห็นเต่าเดินมา2ตัว ก็เลยจับมาตัวหนึ่งแล้วก็ ขอเต่าว่าขอดูใต้ท้อง ก็เห็นเลข677 77ในแอดมินได้ลอตเตอรี่มา3ใบหลายวันแล้ว ก็ชอบที่ว่ามีคนฝันว่า นกจิกลอตเตอรี่มาให้นี่แหละ แล้วก็เมื่อวันนี้ มี ท่านหนึ่งเขาฝันว่า ถามน้อง ชายกับน้องสะใภ้ว่า งวดนี้ได้เลขอะไรแล้ว น้องสะใภ้เขาก็พูดว่าแฟนเขาเนี่ย ซื้อเลขอะไรก็ไม่รู้ซื้อตอง7ซื้อมาได้ยังไง แอดมินก็ว่าเฮ้ย มันก็ เป็นไปได้นะวันก่อนเห็นในขันน้ำมนต์747ถ้าใครชอบเลขนี้ก็ซื้อติดไว้นะแต่ว่าแอดมินจัดแน่นอน เพราะว่าชอบ วันนี้มีแค่2ฝันนะคะจริงๆฝันมีเยอะมากแอดมินเขียนไว้ละ แต่ว่าขอยังไม่ลงเดี๋ยวฝันมันจะเยอะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะแอดมินก็จะมีหวยฝันมาเล่าเรื่อยๆก็จะเลือกฝันที่ว่า ฝันเด็ดๆเอามาเล่า ไอ้ที่ฝัน เกี่ยวกับทะเบียนรถเยอะๆจะไม่ค่อยลงเพราะว่าคนถามว่า มันจะออกรถทะเบียนคันไหนเนี่ย <laughs> มันก็จริงอะเนาะทะเบียนรถมันเยอะแต่ละคันก็ไม่เหมือนกัน คืนนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ